สวัสดีค่ะ ครูชื่อสุจิราพายเพชร วันนี้ครูจะมาทำคลิปสาธิตการสอนเรื่องการตรวจวัดเนื้อดินและความชื้นในดิน การตรวจวัดความเป็นกรดเบสของดิน และการใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่ตรวจวัดค่ะ จุดประสงค์ 1. สังเกตและตรวจวัดเนื้อดินและความชื้นในดิน โดยใช้วิธีการเบื้องต้นและด้วยเครื่องมือที่เหมาะสม 2. อธิบายลักษณะเนื้อดินและความชื้นในดินที่ตรวจวัดได้ 3. สังเกตและตรวจวัดความเป็นกรดเบสของดิน โดยใช้วิธีการเบื้องต้นและด้วยเครื่องมือที่เหมาะสม 4. อธิบายความเป็นกรดเบสของดินที่ตรวจวัดได้ค่ะ ภาพนี้นะคะ จะบ่งบอกถึงเนื้อดิน ความชื้นในดิน ความเป็นกรดเบสของดิน และธาตุอาหารในดินค่ะ ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพของดินนะคะ จะบอกถึงลักษณะของสีดิน และเนื้อ ก่อนจะเข้าเนื้อหานะคะ เรามาทบทวนความรู้ก่อนเรียนกันนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูก เขียนเครื่องหมายผิด หน้าข้อความที่ผิด การจำแนกดินออกเป็นดินทราย ดินร่วน และดินเหนียว ใช้ลักษณะและสมบัติใดบ้างเป็นเกณฑ์ในการจำแนก สีเนื้อดิน การอุ้มน้ำของดินค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่ามีข้อไหนบ้างที่ถูกและมีข้อไหนบ้างที่ผิดค่ะ ข้อที่ถูก เนื้อดินและการอุ้มน้ำของดิน ข้อที่ผิดก็คือ สีค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการตรวจวัดเนื้อดินและสมบัติอื่นๆของดิน จะต้องเตรียมดินที่จะนำมาตรวจวัด ถอนหญ้าในพื้นที่ออกใช้ช้อนปลูกขุดดินที่ระดับความลึกจากผิวดินประมาณ 10 เซนติเมตร แล้วก็นำไปตากแดดหรือผึ่งให้แห้งเพื่อนำไปตรวจวัดเนื้อดินและความเป็นกรดเบสของดิน แล้วก็ใส่ถุงและปิดปากถุงให้สนิท หรือใส่ลงในภาชนะอื่นๆ และปิดฝาให้สนิทเพื่อนำไปตรวจวัดความชื้นในดินค่ะ กิจกรรมเรื่องการตรวจวัดเนื้อดินมีวิธีการอย่างไร จุดประสงค์ 1. สังเกตและตรวจวัดเนื้อดินโดยใช้วิธีการเบื้องต้นและด้วยเครื่องมือที่เหมาะสม 2. อธิบายลักษณะเนื้อดินที่ตรวจวัดได้ค่ะ เราสามารถไปรับชมคลิปวิดีโอเรื่องการตรวจวัดเนื้อดินมีวิธีการอย่างไร เพื่อใช้ในการประกอบในการทำกิจกรรมค่ะ
นำตัวอย่างดินไปตากแดดหรือผึ่งให้แห้ง นำตะแกรงร่อนดินเบอร์ 10 มาร่อนดิน เพื่อแยกกรวด ซากพืช และซากสัตว์ออก นำดินที่ร่อนได้ไปตรวจวัดเนื้อดิน ทำการตรวจวัดเนื้อดินด้วยวิธีสัมผัส หยิบดินมา1ก้อน ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ3เซนติเมตร นวดดินผสมกับน้ำ จนดินเริ่มเหนียวเกาะติดนิ้ว ทำการตรวจวัดเนื้อดินตามแผนผัง ดังนี้ คลึงดินให้เป็นก้อนกลม ก้อนดินไม่แตกร่วนง่าย คลึงดินให้เป็นแท่งยาวประมาณ5เซนติเมตร และขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1.5 เซนติเมตร คลึงดินให้เป็นแท่งยาวประมาณ13เซนติเมตร และขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 0.6 เซนติเมตร โค้งเส้นดินให้เป็นรูปตัวยู รู้สึกนุ่มมือ และลื่นมือ เนื้อดินที่ตรวจวัดได้คือ ดินร่วนเหนียวปนทรายแป้ง
กิจกรรมเรื่องการตรวจวัดความชื้นในดินมีวิธีการอย่างไร จุดประสงค์ สังเกตและตรวจวัดความชื้นในดิน โดยใช้วิธีการเบื้องต้นและด้วยเครื่องมือที่เหมาะสมค่ะ เราสามารถไปรับชมคลิปวิดีโอ เพื่อใช้ในการทำกิจกรรมค่ะ
อุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม การตรวจวัดความชื้นในดินให้ทำกิจกรรมตามลำดับขั้นตอน ดังนี้ 1. ชั่งมวลดินเปียกและภาชนะที่มีฝาปิดที่บรรจุมวลดินเปียกไว้ด้วยเครื่องชั่ง3แขนและบันทึกผล 2. นำดินที่อยู่ในภาชนะเกลี่ยลงบนถาดพลาสติก แล้วนำไปตากแดดให้แห้ง 3. ชั่งมวลภาชนะที่มีฝาปิดใบเดิมด้วยเครื่องชั่งสามแขน และบันทึกผล 4. คำนวณหามวลของดินเปียก ดังนี้ มวลดินเปียก เท่ากับ มวลดินเปียกและภาชนะ ลบด้วยมวลภาชนะ 5. นำดินที่ตากแดดจนแห้งแล้วไปชั่งมวลอีกครั้ง 6. ชั่งมวลดินแห้งและภาชนะที่มีฝาปิดที่บรรจุมวลดินแห้งไว้ด้วยเครื่องชั่งสามแขน และบันทึกผล 7. คำนวณหามวลของดินแห้ง ดังนี้ มวลดินแห้ง เท่ากับ มวลดินแห้งและภาชนะ ลบด้วยมวลภาชนะ คำนวณหาค่าความชื้นในดิน
ผลการทำกิจกรรมเรื่องการตรวจวัดความชื้นในดินมีวิธีการอย่างไร คำนวณหามวลของดินเปียกดังนี้ มวลดินเปียกกรัมเท่ากับมวลดินเปียกและภาชนะ ลบมวลภาชนะ มวลดินเปียกกรัมเท่ากับ 427.3 ลบ 77.3 เท่ากับ 350 กรัมค่ะ สามารถหาค่าความชื้นในดินโดยวิธีการเบื้องต้นได้โดยการหามวลของดินเปียกและมวลของดินแห้ง และนำมาคำนวณหาความชื้นในดินค่ะ สามารถหาค่าความชื้นในดินโดยวิธีการเบื้องต้นได้โดยการหามวลของดินเปียกและมวลของดินแห้ง และนำมาคำนวณหาความชื้นในดินค่ะ ความชื้นในดินเป็นสัดส่วนระหว่างมวลของน้ำในดินกับมวลของดินแห้ง โดยทั่วไปสัดส่วนนี้มีค่าระหว่าง 0.05 ถึง 0.5 กรัมต่อกรัมค่ะ ดินในแต่ละพื้นที่อาจมีลักษณะและสมบัติทั้งที่เหมือนและแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสีดิน เนื้อดิน ความชื้นในดินค่ะ ชนิดของวัตถุต้นกำเนิดดิน สีดิน เนื้อดิน มีความสัมพันธ์กับชนิดของแร่ของวัตถุต้นกำเนิดดิน สีดินมีความสัมพันธ์กับปริมาณอินทรียวัตถุในดิน และความชื้นในดินค่ะ สมบัติของความเป็นกรดเบสของดินมีผลต่อการดูดซึมธาตุอาหารน้ำ และการเจริญเติบโตของพืช ความเป็นกรดเบสของดินจึงมีความสำคัญต่อการเพาะปลูกค่ะ กิจกรรมเรื่องการตรวจวัดความเป็นกรดเบสของดินมีวิธีการอย่างไร จุดประสงค์ 1. สังเกตและตรวจวัดความเป็นกรดเบสของดิน โดยใช้วิธีการเบื้องต้นและด้วยเครื่องมือที่เหมาะสม 2. อธิบายความเป็นกรดเบสของดินที่ตรวจวัดได้ค่ะ เราสามารถไปดูคลิปวิดีโอเพื่อใช้ในการทำกิจกรรมค่ะ
นำดินไปตากแดดหรือผึ่งจนแห้ง นำตะแกรงร่อนดินเบอร์ 10 มาร่อนดิน เพื่อแยกกรวด ซากพืช และซากสัตว์ออก นำดินที่ได้ไปตรวจวัดความเป็นกรดเบส นำตัวอย่างดินที่แห้งและร่อนแล้วจำนวน 20 กรัม ใส่ลงในภาชนะ แล้วเติมน้ำกลั่น 20 หรือ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร ให้ใช้อัตราส่วนดินต่อน้ำเป็น 1 ต่อ 1 ในกรณีดินที่นำมาตรวจเป็นดินร่วนและดินทราย และใช้อัตราส่วนดินต่อน้ำเป็น 1 ต่อ 5 ในกรณีที่เป็นดินเหนียว ใช้แท่งแก้วคนของผสมระหว่างดินและน้ำกลั่นให้เข้ากัน แล้วพักไว้ 3 นาที ทำซ้ำเช่นนี้ทั้งหมด 5 ครั้ง ตั้งของผสมระหว่างดินและน้ำไว้ จนดินตกตะกอน และน้ำมีลักษณะใสแยกออกมาอยู่เหนือชั้นตะกอนดิน วัดค่า pH ของชั้นน้ำใสเหนือตะกอนด้วยกระดาษ Universal Indicator ทำซ้ำเช่นนี้จำนวน 3 ครั้ง และหาค่า pH เฉลี่ยที่ตรวจวัดได้ ค่า pH ที่ตรวจวัดได้คือ 7 นำค่า pH ที่ตรวจวัดได้ไปเทียบระดับความเป็นกรดเบสของดิน โดยเปรียบเทียบข้อมูลดังตาราง บันทึกระดับความเป็นกรดเบสของดินที่ได้ ระดับความเป็นกรดเบสของดินเป็นกลาง
ดินในแต่ละพื้นที่อาจมีความเป็นกรดเบสแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักในการเกิดดิน ชนิดของวัตถุต้นกำเนิดดินที่ประกอบด้วยชนิดของแร่ที่แตกต่างกันค่ะ ความเป็นกรดเบสของดินที่เหมาะสมควรมีค่า pH 5.5 ถึง 6.5 ซึ่งเป็นช่วงระหว่างกรดเล็กน้อยถึงกรดปานกลาง จึงเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมต่อการเพาะปลูกพืช และการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในดิน ซึ่งพืชจะเจริญเติบโตได้น้อยในดินที่เป็นกรดรุนแรงหรือเบสจัดหนักมากค่ะ วิธีการปรับปรุงดินเปรี้ยวมีหลายวิธีดังนี้ การใช้น้ำชะล้างความเป็นกรดในดิน หรือการขังน้ำไว้ในดินนานๆและระบายออก การใส่ปูนขาว หินปูนบดหรือหินปูนฝุ่นโดยผสมคลุกเคล้ากับดินในอัตราส่วนที่เหมาะสม ใช้น้ำชะล้างความเป็นกรดในดินควบคู่ไปด้วยค่ะ การนำดินไปใช้ประโยชน์จำเป็นต้องคำนึงถึงลักษณะและสมบัติของดินดังนี้ การนำดินไปใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูกจะต้องคำนึงถึงเนื้อดิน ความชื้นในดิน ความเป็นกรดเบสและธาตุอาหารในดิน มีความเหมาะสมที่จะเพาะปลูกพืชได้หรือไม่ค่ะคำถาม ปัจจัยใดที่ส่งผลให้ดินในแต่ละพื้นที่อาจมีความเป็นกรดเบสแตกต่างกันค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ดินในแต่ละพื้นที่อาจมีความเป็นกรดเบสแตกต่างกันเนื่องด้วยปัจจัยหลักคือชนิดของวัตถุต้นกำเนิดดิน ที่ประกอบด้วยชนิดของแร่ที่แตกต่างกันค่ะ